สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาเยือนบ้านสาขานะครับหรือที่แถววัดขุนสมุทรจีนนะครับ มาตามหากระพงหน่อย หลังจากที่แบะมาหลายอาทิตย์แล้ว วันนี้เราลองมาตามหากระพงดูนะครับว่าจะ เจอหรือไม่เจอ รอลุ้นกันนะครับ ตอนนี้กำลังรอเรืออยู่ นี่ก็ เพื่อนร่วมชะตากรรมนะครับ เฮียจุน <laughs> เฮียหมูนะครับ น้ำหมูเขา น้ำใหม่
ไม่ใช่หมูพงเทศนะ
โอเคนะ หมูไหนหมู
หมูกินลำครับ
อุดอุด รอลุ้นกันครับกำลังรอเรืออยู่ ฝนจะไล่มาหรือเปล่าเนาะดูสภาพดูตั้งเขาแล้ว แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคไม่ใช่ปัญหา เดินไกลเอาเรื่องอยู่นะครับ ถึงหมายแล้วนะครับ ลุยกันเลยดีกว่า ฝนฟ้าก็กำลังร้องสนั่นหวั่นไหวหมด ยังไงก็ต้องตกนะครับ รอลุ้นกันนะครับ ขณะนี้คุณโดนฝนล้อมไปหมดแล้ว ยังไงก็ไม่รอดนะครับ หนึ่งแต้มแล้วนะครับฝนตกแป้งเปียกแล้วกู เดี๋ยวกางร่มก่อนกางร่มก่อน ปิดไว้แป๊บนึง ชึบครับ ใจเย็นๆนะครับ เอ้ย เป็นเรื่องปกตินะครับของฟ้าฝน ไอ้ยะ เดี๋ยว น่าจะตากัน หนึ่งตัวนะครับ ในวันที่ฝนพรำนะครับ กว่าจะได้มาแต่ละตัวนะครับโอ้สุดแสนรันทดมากมายเลยครับสู้ต่อครับลุยต่อ หนึ่งแต้มแล้วนะครับ สองแต้มวันนี้ไม่แบนนะครับกระพงนะครับสองแต้มแล้วนะครับดุกทะเลตัวนึงโอเคนะครับ ฝาหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะครับ ฮ่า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  คีโมที่เป๋ง <laughs> อันนี้มันโคตรมันโชว์หน่อยที่ถูก มันโคตรปลาดุกเนี่ยโอ้ยเฮ้ย ตกได้นะครับเฮียจุนยกมาเฉยๆ
โอเค
<laughs> มันโคตรดุกอ่ะ แม่ง
ไม่ดึงคันกดร่วง
เห็นครับ สวยงามตามท้องเรื่อง
ขอบ
มาครับตัว ไซส์นี่ไซส์ใหญ่นะครับ อย่าเล่นมากเดี๋ยวหลุดนะครับ อีกแล้วเหรอ เอา เดี๋ยวสวิง โอ้โหว่าแล้ว หลุดครับหลุด หลุดหลุดหลุดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หลุด หลันทดหน่อยนะครับ แต้มที่4แล้วครับตัวที่4แล้ว กระพง3ดุกเล1นะครับเรื่อยๆนะครับสบายๆสไตล์ตะเปียกนะครับ ยาวๆ <laughs> จริงๆอ่ะต้องให้เขาได้สักตัว2ตัวนี่แหละถ้าไม่งั้นเขาขอ ลากขึ้นมา1แต้มครับของเฮียหลีปนิน โอเคนะ ปลดเองไปละ
เราไม่เอาก็ได้
มันเล่นจนมัดจนคันหักนะครับโดนกิ่งไม้ <laughs> ยอมตัวนี่ยอมเสียคันไป1คันเลย สุดยอดนะครับ อารมณ์มากอารมณ์ดี หักเฮียหักไม่เป็นไร ซื้อใหม่ แต้มที่4แล้วนะครับ ทิ้งห่างเฮียหลีปนินไป2แต้มแล้วเขากำลังตามอยู่ <laughs> โอเคนะครับไซส์ประมาณ น่าจะโลนิดๆนะครับ สุดยอดครับ วันนี้ไม่มีแบ๊นะครับน้องพงษ์ <laughs> ซ่อมได้นะครับ <laughs> คันหักครึ่ง ลุยต่อนะครับ ไม่ใช่ปัญหา คันจะสวยไม่สวยก็ ป๋าก็กินทั้งนั้น กินกิน เอามากินนะ คันหักก็กิน ตัวมันก็ไม่กิน คันหักก็กินครับ บอกแล้ว คันหักก็กินครับ5แต้มแล้วนะครับยาวไปครับ สายสดไม่มีวันอดตายนะครับ แน่นอน สุดยอด เฮ้ยกินได้ยังไงวะเฮ้ยไม่กูรักกูโอ้โห หลุด ตัวใหญ่โอ้ย แม่งลากกุ้งกลับมาตัวใหญ่งับเฉยเลยโอ้โห I am sorry มากเลยโอ้โห I am sorry you I love me แม่งตะกี้นี่ไงเนี่ย ไม่น่าจริงว่ะ เอาใหม่ครับไม่เป็นไร หลุดแล้วหลุดได้หลุดไป เฮ้ยไปแล้วเว้ย โอ้ยตายตายตาย เปิดหรือเปล่าโอ้เปิด โฉบไม่โฉบนะดีนะ วันนี้เป็นวันของเรา Happy Birthday to you นะครับ โอเคนะครับแต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้นับแล้วรู้สึกว่า happy ครับ เปล่าผมพูดคนเดียว <laughs> ก็ตามภาษานะครับคนตกปลา ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรได้เยอะก็ happy ปกติชิวๆ <laughs> happy happy ปลากินดีนี่จะไม่หิวข้าวครับ อิ่มทิพย์ สายสดไม่มีวันอดตาย เช่น ขันหักนี่จะหมานะครับดู วิธีการเคลือบคันเฉพาะหน้า ลุยกุ้งสดแล้วคัดไซส์พิเศษนะครับต้องมีความแข็งแรงนะครับ เพราะว่าเราคัดมาอย่างดีครับสำหรับกุ้งสดนี่ครับฟิตเปี้ยเปี้ย <laughs> กระพงเห็นชอบ อ่ะดี ข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับขอเวลาน้องพงกินข้าวเที่ยงก่อนตอนนี้อย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวกินข้าวก่อน กินข้าวอิ่มแล้วค่อยกินต่อ ถวายเจ้าที่ก่อน อุ้ยเอาไปแล้วมั้ง เอายังอย่าเพิ่ง จะไม่ให้กินข้าว เอาไปไม่ออกเอาแล้ว เอาแล้ว ไปหรือเปล่าวะ อุ้ยกินแล้ว ขามือครับ นี่ ไอ้กล้องหมุนมาทางนี้ดิ อ้าวไม่แหมแล้วทีนี้ เอาครับ สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้แต้มที่6แต้มที่7แล้วมั้ง เรื่อยเรื่อยๆนะครับ สบายสบาย นะ อะไรเฮียอุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลาผมตกใจเฮียอย่ามาพูดดิ เรื่อยๆนะครับ ว่า โอ้ย นันทด ไหนว่า ครีม เรามีครีมกันแดด เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่อยากนับแต้มละ เพราะว่ามันยาวๆ แช่น้ำแข็งเปียกหมด ใส่ไว้ก่อน กินข้าวต่อครับ ไม่มีเวลากินข้าว เรามาดูหมายสนามของเรากันนะครับ เฮ้ยงามไส้จริงๆดูนะครับ หน้างานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตกปลาหมายธรรมชาติไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะครับ ตามเนื้องานเลยนะครับถ้าฝนตกก็ดูสภาพครับ วังนี้เขาเพิ่งดูดเลนขึ้นมาด้วยก็ งามไส้แล้วฝนตกเข้ามาหน่อยก็ พอดีเลย หนุกหนานครับ เฮ้ยเล่นขี้โคลนเป็นเด็กไปได้โอ้โหเฮียแหม อะไรเนี่ย ทำเป็นเล่นขี้โคลนเป็นเด็กเลย โอ้โหเขาฮอตมากครับ โอ้โหได้อีกละ กำลังจะตีตื้นขึ้นมามั้งเนี่ย
นี่ตื้นอะทะลุแล้วอ่ะ
ยางผมยังนำอยู่เฮีย
เท่าไหร่เท่าไหร่
ผมน่าจะ78
โอ้โห78แล้วเหรอ
ใช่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  โอ้ย ยังเรื่อยๆอยู่นะครับ ยังต่อเนื่องยังต่อเนื่อง ว่าแล้วมันทำไมทุ่นมันลอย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 วะ <laughs> อู้อย่าดิ้นอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น โอเคนะครับสวยงามตามท้องเรื่อง น่าจะ10 กว่าตัวได้แล้วนะครับ ยังยาวไปครับเรื่อยๆสบายสบายจะต้องสมควรแก่กาลเวลาแล้วนะครับตอนนี้ก็เย็นแล้วเห็นที่จะต้องกลับแล้วเดี๋ยวสักพักแล้วมาดูผลงานของเรานะครับขอตัวเก็บของแป๊บ จะทุลักทุเลหน่อยแต่ก็ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่า ก็ได้หลายตัวอยู่นะครับไซส์โอเคกำลังสวยเลย ไซส์น่าจะประมาณสัก ตึบตึบ โอเคนะครับโอ้โห 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10ตัวนะครับ ก็โอเคนะครับ happy อยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายลาก่อนนะครับ happy เดี๋ยว